กล่องแพ็คมาบ่ค่อยดีปานใดก็สม
โอ้นิ่มน้องแม่ท้องพันช้างที่นาคอตังละวันละกะวันละแบนละวันละกะ
จะมารีวิวขาตั้งกล้องสั่งมาจากใน LAZADA ราคา 86 บาทว่ามันจะคุ้มบ่ พร้อมแล้วแกะ กล่องแพ็คมาบ่ค่อยดีปานใดก็สมราคา พอแกะออกมาแล้วกล่องก็จะประมาณนี้ กล่องเป็นภาษา น่าจะอังกฤษมั้งใช่ไหม ก็ประมาณนี้ให้เบิ่งข้างใน แกะออกมา ก็จะมี ตัวล็อกโทรศัพท์ ก็จะเป็นตัวของ ขาตั้งกล้อง เหล็กคุณภาพก็ ดีใช้ได้ แข็งแรงนะ สูงอยู่นะ โคตรสูงเลยล่ะ ประมาณนี้ถือว่าคุ้มอยู่ แต่ถ้าใครอยากได้ก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้คุ้ม วัสดุทนทาน แล้วก็มีระดับน้ำไว้ให้เบิ่งนำว่า มีระดับน้ำให้เบิ่งนำว่ามันตั้งเที่ยงบ่เที่ยง ก็แค่นี้คลิปสั้นๆงบน้อยๆแค่ 86 บาทจากใน LAZADA